สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมสำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนาแล้วก็ต้องการดูตามลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้าง ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วนะคะ ลูกตาลขอแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวค่ะ ทุกท่านสามารถติดต่อลูกตาลได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรักนะคะ สุขภาพขอให้แข็งแรงค่ะขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นปีดีๆของคุณนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยค่ะ เดือนมกราคมนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้าง เรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือสี่ไม้เท้าค่ะ มี Nine of Cups Justice เจ็ดไม้เท้านะคะ หกไม้เท้า Tower นะคะ Queen of Wands ค่ะ สามดาบนะคะห้าเหรียญนะคะ ใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ The Star ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ ในเดือนมกราคมนี้ค่ะ จะเป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์นะคะ ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ลงหลักปักฐานทำทุกอย่างประสบความสำเร็จได้นะคะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ชาวราศีสิงห์สามดาบขึ้นมาค่ะ แล้วก็ห้าเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ ลูกตาลมองว่าค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเกิดภาวะอกหักเสียใจกับเรื่องงานของคุณก็ได้นะ คุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะทำงานน่ะค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ว่าผลที่ตอบรับที่ได้มาค่ะ ดูมันไม่ค่อยได้แบบสมน้ำสมเนื้อเลย การเงินช่วงที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีภาวะในการช็อตเนาะ หรือว่าค้าขายอะไรอะค่ะ ดูจะขาดทุน ทำงานไปก็เหมือนกับว่างานที่แบบคาดว่าจะได้รับเนี่ย พอถึงเวลาอาจจะมีการเลื่อนหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปเนาะ ทำให้รายได้ของคุณนะคะได้น้อยกว่าที่คุณคิด The Tower ขึ้นมาค่ะ อาจจะมีอะไรที่มาแบบฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ในบางคนนะคะ Tower ขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงการปรับเปลี่ยนโยกย้ายโดยที่เราไม่ได้เต็มใจนัก บางคนอาจจะหมายถึงการตกงานก็ได้ หรือว่างานบางอย่างอะค่ะ อาจจะมีการ cancel หรือว่าเลื่อนไปเนาะ อย่างถ้าแบบมีโควิดเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ หลายท่านที่อาจจะมีแบบปัญหาในการล็อกดาวน์เงี้ย การงานของคุณก็อาจจะหายนะคะ หรือว่าคนที่พวกทำอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานก็จะหายไปได้เหมือนกัน เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆค่ะ จะเข้ามาหาคุณโดยที่คุณนะคะยังขาดความพร้อมอยู่หลายๆด้าน แต่ชาวราศีสิงห์อะค่ะ ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะ ดูคุณแบบมีใจพร้อมที่จะสู้แล้วก็แก้ไขปัญหาค่ะ Queen of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าชาวราศีสิงห์คุณมี strategy อยู่ในใจเนาะ คุณมีทางออกหาทางออกแก้ไขปัญหาได้อะค่ะ สี่ไม้เท้าเป็นใบตรงกลางนะคะ ลูกตาลมองว่าคุณจะลงหลักปักฐานทุกอย่างได้นะคะ ปัญหาที่เข้ามาค่ะในช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่าไม่พร้อมหรือว่าไม่ทันตั้งตัวเนาะ แต่ว่าชาวราศีสิงห์จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ Justice ขึ้นมาชาวราศีสิงห์บางท่านเนี่ยอาจจะมีการจดทะเบียนบริษัทนะคะ หรือว่าถ้าเป็นในส่วนของพนักงานออฟฟิศอะค่ะ ก็คืออาจจะมีการประเมินผลงาน และคุณก็ได้รับการประเมินอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะเอ่อ Nine of Cups แล้วก็ตัวของหกไม้เท้าขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่านะโอกาสจะเข้าหาคุณ คุณอาจจะมีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรได้เนาะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกเฟล รู้สึกอกหัก รู้สึกอะไรอะไรก็มายุ่งกับเราอะค่ะ อะไรอะไรก็ไม่เป็นดั่งใจอะค่ะ ใบสรุปของคุณเป็น The Star ค่ะ ลูกตาลมองว่าชาวราศีสิงห์ในเดือนมกรานี้นะคะ คุณจะได้โอกาสในการเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆค่ะ หลายคนอาจจะมีการเริ่มต้นนะคะ ทำงานที่ใหม่ก็ได้ หรือเลื่อนตำแหน่งใหม่ก็ได้เหมือนกัน อาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณทำนะ สำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำค่ะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ลูกตาลมองว่าคุณก็อาจจะมีโอกาสในการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่ามีช่องทางในการทำเงินใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ Product ใหม่ได้เหมือนกัน ในส่วนของการเงินนะคะ ลูกตาลมองว่าที่ผ่านมาที่อาจจะมีการติดขัดอะไรบ้างเนาะ ในเดือนมกราคมนี้ค่ะ คุณจะสามารถวางแผนการเงินได้ดีขึ้น มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่แบบมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวค่ะ บางคนอาจจะรถเสียหรือว่ามีอะไรที่แบบใช้เงินด่วนๆ แต่ในที่สุดแล้วชาวราศีสิงห์ค่ะ จะบริหารจัดการได้ แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็วางทุกอย่างได้อย่างลงตัวมากขึ้น ด้านการเรียนชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงที่ผ่านมาพี่ลูกตาลมองว่าน้องๆอาจจะรู้สึกว่าผิดหวังเสียใจกับผลการเรียนที่ได้รับ The Tower ขึ้นมาค่ะ อยากให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมี Quiz Test เนาะ อาจจะมีสอบอะไรที่มาแบบด่วนๆ หรือว่ามาแบบฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ น้องๆอาจจะทำข้อสอบในส่วนที่แบบอยู่ดีๆก็โผล่มาอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ เจ็ดไม้เท้าขึ้นมา พี่ลูกตาลมองว่านะ งานอ่ะมันอาจจะเข้ามาพร้อมๆกัน แล้วน้องๆเองอะค่ะ อาจจะยังแบบรู้สึกไม่ค่อยพร้อม หรือว่าการเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะยังไม่ค่อยดีนัก แต่สิ่งที่ดีนะคะก็คือ Queen of Wands น้องๆจะสามารถนำข้อผิดพลาด ข้อที่เราพลาด ข้อที่เราผิดอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาวางแผนใหม่นะคะ อาจจะมาลองดูค่ะว่าที่ผ่านมาเราพลาดตรงไหน เราทำอะไรยังไงผิดพลาดไปบ้างนะคะ สี่ไม้เท้าแล้วก็ Justice ขึ้นมา พี่ลูกตาลมองว่าน้องๆชาวราศีสิงห์อะค่ะจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ วางแผนในการอ่านหนังสือ วางแผนในการเรียนทุกอย่างอย่างมั่นคงมากขึ้น Nine of Cups แล้วก็หกไม้เท้าขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่าน้องๆจะประสบความสำเร็จได้ The Star ขึ้นมาเป็นใบสรุปนะคะ ความหวังครั้งใหม่ค่ะ หรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับเดือนนี้ อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงแรกค่ะ อาจจะรู้สึกแบบนอยๆเสียใจหรือว่าคะแนนออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าถ้าน้องๆสามารถวางแผนนะคะ ตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนค่ะ ค่อยๆแก้ไขไปอะค่ะ พี่ลูกตาลมองว่าสำเร็จได้อย่างแน่นอนเนาะ ถึง Tower จะขึ้นมาเนาะ มันอาจจะเป็นการสอบย่อยที่อาจจะแบบคะแนนได้น้อยไม่ได้ดั่งใจเราอะค่ะ เมื่อเรามีเกณฑ์ที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ สิ่งที่เราควรทำนะคะ ก็คือเตรียมพร้อมตัวเองอย่างเสมอ และน้องๆก็จะสามารถควบคุมอย่างแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ในด้านความรักนะคะ ชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนี้คุณอาจจะมีโอกาสที่จะมีคนธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู หรือว่าจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก อาจจะเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณได้ค่ะ แต่อาจจะเป็นที่คุณเองค่ะ ที่ผ่านการอกหักเสียใจมา หรือว่ารู้สึกยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะ แต่ลูกตาลมองว่าคุณจะสามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะคะ โอกาสดีๆเข้ามาค่ะ สามารถเปิดใจแล้วก็รับคนใหม่ๆเข้ามาลองเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้นะสำหรับคนมีคู่นะคะ สามดาบขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกถึงภาวะในการเสียใจอยู่นะ คุณหรือคนรักของคุณค่ะ อาจจะพูดจาทิ่มแทงใจกันนะคะ ในบางกรณีอ่ะอาจจะหมายถึงการอกหักเสียใจได้เลยนะคะ Tower ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าอาจจะมีอะไรที่มาแบบฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกแย่ค่ะ คุณอาจจะมาเจอความจริงอะไรบางอย่าง ซึ่งทำให้คุณรับไม่ได้ ในบางรายเนี่ยอาจจะหมายถึงการแบบอยู่ดีๆก็บอกเลิกกันไปเลยก็ได้เหมือนกันนะ เจ็ดไม้เท้าแล้วก็ห้าเหรียญที่ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณรู้สึกว่าความรักของคุณนะคะ มันมีอุปสรรค มันมีปัญหา มันเป็นช่วงที่เวลาแห่งการยากลำบากอยู่เหมือนกันนะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ คุณก็มีใจที่จะต่อสู้ต่อไป Queen of Wands ขึ้นมา ชาวราศีสิงห์ คุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าคุณจะไปในทิศทางไหน ถ้าคุณอยากเลิก คุณจะเลิกได้โดยที่สามารถเคลียร์ energy ทุกอย่างไปได้เหมือนกันนะแต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะไปต่อค่ะ คุณสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้อย่างแน่นอน สี่ไม้เท้า หกไม้เท้า แล้วก็ Justice ขึ้นมานะคะ ในบางคู่นะคะ ถ้าคุณผ่านปัญหาที่เข้ามาพร้อมๆกันได้ในเวลานี้นะ คุณจะสามารถก้าวผ่านแล้วก็ไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้เลยนะคะ ใบสรุปของคุณเป็น The Star ค่ะ ลูกตาลมองว่าปัญหาต่างๆค่ะ มันจะแก้ไขได้ด้วยความรักแล้วก็ความจริงใจของคุณนะคุณจะสามารถเริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆนะคะ มีความหวังครั้งใหม่ด้วยกันได้ค่ะ ในบางคู่ก็อาจจะไปถึงในการมั่นหมายแต่งงาน เริ่มต้น status อะไรกันใหม่ๆได้เหมือนกันนะคะ ชาวราศีสิงห์ด้านสุขภาพนะคะ หลักๆแล้วเนาะ The Tower ขึ้นมาค่ะ ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อาจจะเป็นอุบัติเหตุจากการตกจากที่สูงนะคะ หรือว่า จะเป็นในส่วนของพวกฟืนไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนาะ อันนี้จะต้องระวังไว้ อีกอย่างก็คือการรักษา balance ในส่วนของร่างกายของเราค่ะ คุณอาจจะต้องทานน้ำมากขึ้นค่ะ แล้วก็จัดสรรเวลาในการดูแลสุขภาพของคุณให้มากขึ้น สามดาบขึ้นมานะคะ ต้องระมัดระวังในส่วนของโรคหัวใจ อาการเซ็ง อาการนอยนะคะ อาจจะเกิดได้ในช่วงของเดือนนี้ ในด้านของการทำบุญนะคะ เดือนนี้ลูกตาลแนะนำเป็นการบริจาคทาน และอีกอย่างก็คือการสร้างอาคารค่ะ อาจจะเป็นโรงพยาบาลหรือว่าจะเป็นโบสถ์วิหารอะไรก็ได้เหมือนกันนะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะว่าจริงๆแล้วการทำบุญนะคะทำอะไรทำที่ไหนทำยังไงก็ได้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูเรามาด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สินเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ